ชายชู้หญิงชู้ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยบอกว่ากฎหมายฟ้องชู้นั้นขัดกับรัฐธรรมนูญแต่ก็ไม่ได้แปลว่าฟ้องชู้ไม่ได้อะไรยังไงกันแน่เดี๋ยววันนี้เพียวสรุปให้ฟังครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่ม Sprinkle Redesign to Reduce
กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1523 วรรคที่ 2 นะครับมีการระบุไว้ชัดเจนว่าสามีจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินภริยาไปในทำนองชู้สาวก็ได้และภริยาจะเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่นที่แสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีในทำนองชู้สาวก็ได้นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าผู้ชายเนี่ยสามารถฟ้องชู้ของภรรยาได้เนื่องจากแค่สามีรู้ว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยมายุ่งกับภรรยาของตัวเองไม่ว่าจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็สามารถฟ้องได้รวมถึงไม่ว่าชู้คนนั้นจะเป็นเพศอะไรก็ยังสามารถฟ้องได้แตกต่างจากภรรยาครับที่จะสามารถฟ้องชู้ของสามีได้ก็ต่อเมื่อชู้ของสามีเป็นผู้หญิงถ้าสมมุติว่าบังเอิญนะครับชู้ของสามีเราเป็นผู้ชายอันนี้ฟ้องไม่ได้ด้วยและที่สำคัญที่สุดเลยคือชู้ของสามีเราต้องอยู่กินกันอย่างเปิดเผยด้วยถึงจะสามารถฟ้องได้ครับซึ่งมันไปขัดกับรัฐธรรมนูญ 60 มาตรา 27 นะครับ วรรค 1 วรรค 2 วรรค 3 ที่มีการระบุไว้ว่าจะไม่มีการเลือกปฏิบัติครับชายหญิงต้องเท่าเทียมกันแต่ศาลเองก็ระบุไว้นะครับว่ากฎหมายตัวนี้จะมีผลหลังจากมีคำวินิจฉัยไปแล้ว 360 วันครับในขณะเดียวกันครับกฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือว่าร่างแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เพิ่งผ่านวุฒิสภามาหยกๆนั้นมีบทบัญญัติแก้ไขมาตรา 49 ให้ยกเลิกความในมาตรา 1523 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับระบุไว้ว่าสามีและภรรยาเนี่ยสามารถฟ้องชู้ได้อย่างเท่าเทียมกันเลยครับไม่ว่าชู้ของสามีและภรรยานั้นจะเป็นเพศอะไรจะอยู่กินกันอย่างเปิดเผยหรือว่าแอบแซบกันนะครับก็สามารถฟ้องร้องเรียกค่าทดแทนได้นั่นเองเท่ากับว่าตอนนี้กฎหมายเปิดช่องให้ทุกๆคนครับสามารถฟ้องชู้กันได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับแต่กฎหมายฉบับนี้จะมีผลก็ต่อเมื่อมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้ว 120 วันครับเท่ากับว่าตอนนี้ยังใช้กฎหมายฟ้องชู้เดิมไปก่อนจนกว่าสมรสเท่าเทียมจะมีผลบังคับใช้นั่นเองครับสรุปว่าตอนนี้กฎหมายการฟ้องชู้ก็ยังสามารถฟ้องได้เหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สุดท้ายฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสปริงของเราด้วยครับ